สวัสดีครับผม มื้อนี้มาหาปลา นี่ครับ ควนลง พรานสุดรูปหล่อ พาพี่น้องมาใส่มอง 7 เซนครับมื้อนี้ ว่าสิหมานบ่หมานครับ
เอาสิบมา
มา พรานโอม แล้วก็พรานสุด ดำน้ำแล้วครับนี่ ใส่ชุดอันดำน้ำแล้ว
ทีมงานตกปลา
หิน โอ้ หิน ระวังหินเด้อครับ
หินหลายครับ อยู่นี่
พี่น้องมายามด่างครับวันนี้ มากับพรานสุดสองคนครับนี่ ขี่อันกระติกน้ำครับ ว่าสิบ่ได้ใส่คำครับนี่ ตะข่ายมันพันกันครับ พรานสุด ทหารพรานเก่า สิหมานบ่ครับ มาถ่าเบิ่งครับ สิหมานพอตัวบ่ ค่ำแล้วครับ มาใส่กันเลย
ติดแล้ว ติดแล้ว
นั่นครับ นั่นครับ มาแล้วครับ โอ้โหครับ พรานสุดจัดการแล้วครับผม นี่ โอ้ย ตัวอ้วนครับ
ติดเงียบๆ วะ
เอาอันนี้เลยครับ นี่ลักแรกเลยครับ นี่ ส่วนแรกเลยครับ
จะติดเงียบ
ๆ มา
บ่ดึงปองมันโยกเยกมาเลย
นี่ครับนี่ กำฮัดครับ กำบ่หุ้มครับ พรานสุดว่า มา มา เอาอันถุงมาให้ผมก่อน
50 เซนเนี่ยปลา
ปลาใหญ่กว่าด่างครับ พรานสุดว่า
ใหญ่กว่าด่างนะ
ไวซะเนาะ
หาสุนเด้อ
พูดครับ สู้มือคือกันครับ โอ้ มานำคนหมานครับนี่ มานำคนหมาน มันละหมานบ่พี่น้อง ว่า หนึ่งแต้มครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ไปแล้วครับผม แต้มมาแล้วครับผม ดึงตีนเลย พรานสุดครับ จับข่าวตีนออกมาพี่ครับ เดี๋ยวสิไปเกาะต่อครับ ทางหุ่น
ยังติดอีกนะ
ติดอีกแล้วบ่ครับ
นี่
ใช่ครับ โอ้ มาอีกแล้วครับ โอ้ มากับคนหมาน ผมว่าแล้วนี่ ติดคู่เลยครับนี่
เพี้ยน
ปลาตะเพียนครับ แต้มนี่
เนี่ย
นี่ครับ
บ่ไปไสดอกปานคนอยู่บ่อนเก่า
<laughs> พรานสดบอกว่าบ่ได้ไปไสครับ วัดจุม่วงเก่านี่แหละครับ สองแต้มครับ แต้มสองปลาตะเพียนครับผม กำฮัดครับนี่ หมายธรรมชาติเด้อครับ บ่แม่นอันนี้เด้อ ปลาเลี้ยง ธรรมชาติของแท้ครับนี่
แค่ส่วนมัน
หาส่วนบ่พ้อครับพี่น้อง รูดออกเลยบ่ได้บ่ครับ มันใหญ่กว่าตาด่างเลยครับ ปลา
ปลาใหญ่กว่า 10 เซนปลา
โอ้ มากับพรานสดหมานครับ หากะส่วนแรกเด้อครับนี่
มา ส่วนแรกสองแต้มนะ
โอ้ หมานหมานพี่น้อง พี่ตำรวจมาทางพี้ ออกมาดึง
เดี๋ยว ออกจักหน่อย
ออกมาเลย นี่ครับ หลักครับ มัดส่วนแรกครับ ยังบ่ได้ไปไสครับนี่ มาแล้วครับผม เอาครับ ไปเรื่อยๆครับ ถามว่า มันดึงพรานสดจะจีบว่า ถืกแล้วครับพี่น้อง สิว่าอีกเลย ไปเรื่อยครับเนาะ
เห็นความบ่ติง ความบ่ติด
ไปเรื่อยๆครับ โอ้ สงสัยถืกแต่ส่วนเดียวนี่ครับ ผมว่า ไอ้ มาอีกแล้วครับพี่น้อง แต้มสามครับ นี่ มานำคนหมานครับ บ่รอหากินหมานได้ละ เบิ่งหน้าตาก็บ่รออยู่ แต้มสามมาแล้วครับผม นี่
ใหญ่กว่าด่างนะ
โอ้ ใส่ถุงครับ ลืมเอาแนวใส่มาครับพี่น้อง ใส่ถุง
คิดว่ามันสิบ่หมาน
มันสามแต้มแล้วครับผม มีอีกบ่ครับ
คิดว่ามันสิบ่หมาน ก็เลยเอาแนวใส่มา
ว่ามาอีกแล้วครับพี่น้อง
คอ
เอ้ย
โอ้ เห็ด
ไอ้
ใหญ่ไหม
ปลาตะเพียนใหญ่ครับผม พรานสดว่า นี่ ใส่งามๆ เลยครับพี่น้อง นี่ สี่แต้มแล้วครับผม คือคันๆ ครับ
กินกัดครับบ่
บ่แม่นแขกบ่รับเชิญมาแล้วบ่ครับเนี่ย
บ่น่ามีนะ
แต้มสี่ครับพี่น้อง นี่ แต้มสี่มาครับผม แต้มสี่มาแล้วครับ สิมีแต้มห้าอยู่ครับ ถ้าลุ้นอีกแล้วครับ แต้มห้าครับผม ไอ้ โอ้ หมานหมานครับ มากับพรานสดนี่ ใส่ไปจักนาทีครับนี่
ใส่ได้คราวเดียวไหม
ใส่ได้คราวเดียวเนาะผมเนาะ โอ้ ตี
หากันตื่นกันนี่
รอเบิ่งเสร็จแล้วครับพี่น้อง ตื่นขากัน
ปลากิน
เอ้ย แต้มห้าครับพี่น้อง มาแล้วครับ โอ้โห แจ๋ว ไปครับ ลุ้นนำกันครับ นั่น มาแล้วครับพี่น้อง แต้มเจ็ดมาแล้วครับพี่น้อง ไอ้ แล้วครับ พรานสดเล่นแล้วครับ อู้ ใส่สวยครับ คักงามๆ เลยครับนี่ พี่น้อง แต้มเจ็ดมาแล้วครับ
ไปใช่แล้ว หลุด
ปล่อยแล้วครับพี่น้อง พรานสดปล่อยปลาแล้วครับ เบิดแล้วครับ ได้หกแต้มครับพี่น้อง เอาไปลุ้นใหม่ นี่ครับพี่น้อง ยามเบิ่งครับ รอบแรกใส่แล้วก็ยามเบิ่ง หมานอยู่ครับ หกแต้มครับ แต้มงามๆ ครับนี่ หัวหน้า ให้พี่น้องเบิ่งดู ดีงามๆ นะ ไอ้ พอได้เห็นนั่นอยู่ พรานสดว่า
นี่ 7 เซน อันนี้แหละ นี่เกินละ 10 เซนนี่แหละ 10 เซนน่ะ นี่
ถ้าเบิ่งรอบสองครับ
ปลานี่ 10 เซนกว่าแหละ
รอบสองครับผม พรานสดไปละ สิหมานบ่หมานครับ มาลุ้นนำกันครับ มาแล้วครับ ไอ้ หนึ่งแต้มครับ มาแล้วครับ จะปล่อยปลาหรือไม่
เคยมีประสบการณ์แล้ว
หนึ่งแต้มแล้วครับพี่น้อง นี่ แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกแหกหมานครับผม ใส่สวยๆ ครับ
เอา
พรานสดเฮ็ดแล้วครับนี่ แต้มแรกครับ ใส่สวยๆ ครับ มาเด้อพี่น้อง เอาปลาไปราดพริก โอ้ย บ่แม่นสิหลุดมือ <laughs> ได้แล้วครับ หนึ่งแต้มครับพี่น้อง แต้มสองครับ มาลุ้นกันครับ ปลายังครับ ปลายังครับ โอ้ ปลานิลครับ
ใหญ่กว่าด่างสิ
ใส่งามครับ นี่ ใส่กำลังงามครับพี่น้อง
ปลาใหญ่กว่าด่างสิ
พรานสดว่าปลาใหญ่กว่าด่างครับพี่น้อง
สองแล้ว 11 12 แล้ว
แต้มสองมาแล้วครับพี่น้อง
ด่างน้อยๆ เห็นบ่นี่ ด่างน้อยๆ แล้วปลา เบิ่งปลา ขวดฟ้ามือมันเนี่ย
มันหมานครับพี่น้อง แต้มสองแล้วครับ กับพรานสดสองคนมื้อนี้
ติดขากันไป
เรียกครับ เอา ลุ้นต่อไปครับ มีแต้มสามบ่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง แต้มสามมาแล้วครับ นี่ครับ แต้มสามมาแล้วครับ งามครับ แต้มสาม
นอนหลุมเลาะนี่ตัวปลา
ปลามันตีหลุมครับ โอ้ แต้มสามก็กำฮัดครับ กำบ่หุ้มครับ แต้มสี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่
โอ้ ใหญ่
<laughs> ตัวบักใหญ่ๆ ครับพี่น้อง โอ้ ปลาตะเพียนใหญ่ครับ เนาะ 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 พี่น้อง โอ้โห สู้มือดีครับ สู้มือดี สู้พรานสดบ่ได้ครับ พรานสด <laughs> กำเลยครับ กำฮัดครับ แต้มสี่ครับพี่น้อง โอ้ ไอ้ แต้มสี่ถืกกันเฟียหลักพอดีครับพี่น้องนี่ สุดพอดี เฟียหลักสุดพอดีครับ ครับ สรุปผลงานครับพี่น้อง ไปรอบสองได้สามแต้มครับพี่น้องเอ้ย
เนี่ยแม่มันใหญ่แล้วเนี่ย
นี่ ส่ำนี้ก็พออยู่พอกินนี่แหละครับผม สองคนแบ่งกัน พอดีครับ พออยู่พอกิน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ก็กับผมกับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
คลิปหน้าสิหาแม่บักใหญ่ๆ มานี่
ไปแล้วครับผม